สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ ผมขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่แนะนำเพื่อนๆมาอย่างต่อเนื่องและติดตามช่องทางของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะมี เฟซบุ๊กนะครับพิมพ์บังวุดภูเก็ตเว้นวรรค GPS ตกปลาเป็นภาษาไทยนะครับ มันจะขึ้นมาทั้ง เพจและเฟซเพจจะเป็นรูปผู้ชาย ยืนจับปลาเก๋าแล้วมีจอเปลี่ยนจีนั่นเป็นเพจ ซึ่งเพจตอนนี้มันไม่ค่อยแจ้งเตือน ส่วนเฟซก็จะเป็นผู้ชายใส่เสื้อกามินกลุ่มหัวสัญญาณ sounder ขนาดใหญ่ เนี่ยคือข้อมูลต่างๆที่ผมออกทดสอบอยู่ตลอดเวลา แต่ในช่วงหลังๆนี้ผมอาจจะติดงาน นานๆครั้งจะออกทดสอบที ซึ่งผมจะเน้นข้อมูลที่ท่านสามารถต่อยอด นำไปใช้งานกับอุปกรณ์รุ่นนั้นๆ ยี่ห้อนั้นๆสำนักนั้นๆ ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะผมจะมีอุปกรณ์หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบหลากหลายหัวสัญญาณมากในเรือของผมเอง เพื่อทำข้อมูลให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริงให้ได้มากที่สุด เพื่อผู้ที่รับอุปกรณ์ไปแล้ว ไปใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเองอ่ะผมบอกเลยว่าผมเองก็ตกปลาเป็นคนตกปลาขายตามข้อมูลเหล่านี้นะครับคนตกปลาขาย ซึ่งทีนี้ครับหนึ่งเราซื้ออุปกรณ์มาแล้วเราไม่เข้าใจกับมัน เมื่อไม่เข้าใจมันปั๊บเราเริ่มท้อเริ่มจะงงกับมันมาก แต่ตรงนี้สบายใจได้นะครับ ผมจะทำข้อมูลอธิบาย เอาแบบไม่ยุ่งยากมากนะครับ ให้ท่านไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามที่ผมยังทำตลาดอยู่นะครับ ซึ่งผมได้โอกาสมาทำงานนี้เมื่อประมาณสัก6-7 ปีที่แล้ว นี่เองนะครับ ผมจะเอาข้อมูลอ้างอิงจากข้อมูลที่ใช้งานจริงจากหน้างานเป็นหลักมานำเสนอข้อมูลนะครับ อย่างเช่นหัวประเภท sounder นะว่าเป็นหัวแบบไหนบ้าง ยิ่งตอนนี้กระแสของการชอบระบบสแกนข้าง กระแสมันดันได้ แต่เมื่ออุปกรณ์ไม่ได้ผล กระแสมันก็ ไม่ช่วยอะไรเลย ก็คือนะครับ sounder ธรรมดาครับหนึ่งมันก็จะจับข้อมูลเฉพาะตำแหน่งที่เรือเราอยู่เท่านั้นเอง แต่เมื่อมีระบบสแกนข้างนะครับ สมมุติน้ำ20 เมตร อันนี้อยู่ที่ยี่ห้ออยู่ที่รุ่นอยู่ที่สำนัก เพราะความสามารถมันก็จะต่างกันไปอยู่ที่หัวสัญญาณของประเภทนั้นๆ สมมุติน้ำ20 เมตรนี่ผมขอพูดเป็นค่ากลางๆน้ำ20 เมตร มันสามารถออกไปด้านข้างได้ข้างหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ70 เมตร ต่อหนึ่งข้าง ต้องเน้นย้ำว่าเฉพาะบางรุ่นบางตัวเท่านั้นเพราะผมมีหลากหลายหัวมากเท่ากับว่า เมื่อหนึ่งข้างได้70 เมตรสองข้างเป็น140เท่ากับเรามีพื้นที่140 เมตร ในการเพิ่มโอกาสเจอกองใหม่ๆ เจอฝูงปลาที่ดีขึ้น มันคือตัวช่วยนะครับ ส่วน GPS ก็จะมีหลากหลายนะครับ ที่ผมนำเสนอข้อมูลมานะครับ ซึ่งอาจจะบางท่านอาจจะเพิ่งรู้จักผม แต่ส่วนใหญ่แล้วล้วนแล้วนะครับ กับพี่ๆทุกท่านที่รับไปก่อนหน้านี้ได้แนะนำมาต่อๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก ซึ่งก็จะมีข้อมูลนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะเน้นหาปลาประเภทไหน หาปลากลางน้ำปลากลางน้ำอย่างเช่นพวกปลา สากปลาอินทรีช่อนทะเล หรือปลาโฉมปลาโฉมนี่ไม่ใช่ปลากลางน้ำแต่ผมไปเจอข้อมูลจากหน้างานจากกลุ่มเรือประมงพาณิชย์นะครับเมื่ออยู่ในเขตน้ำ บางพื้นที่ มันลอยขึ้นมากลางน้ำเฉยแสดงว่ามันไม่แน่นอนซึ่งข้อมูลที่ผมทำให้มันอาจจะคละกันไปนะมันอาจจะไม่ตรงจุดแต่เมื่อหลังรับอุปกรณ์ไปแล้วท่านก็สามารถส่งรูปนะครับภาพ sounder มีเชื้ออะไรยังไงมาเพื่อผมจะอธิบายข้อมูลต่างๆให้ท่านเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมก็จะไปให้ดูเน้นไปทางเรื่องการให้เครดิตนะครับว่า มีการส่งจริงนะครับเพราะบางท่านอาจจะ มาเจอผมเองโดยที่อาจจะไม่ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆมาก่อนแต่สำหรับบางท่านที่ได้ข้อมูลจากเพื่อนมาก่อนนั้นท่านก็มั่นใจกับผมได้นะครับเรื่องการส่งของการเทคนิคต่างๆนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์บางตัวผมไม่ขอเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อครับมันให้ความสามารถ ที่แตกต่างกันไปนะครับแตกต่างกันไปความเด่นความสามารถความฉลาดอุปกรณ์รุ่นนั้นมันก็จะต่างกันไป อยู่ที่ประเภทงานที่ท่านต้องใช้มากกว่าอันนี้สำคัญนะครับอันนี้ท่านอาจจะให้ข้อมูลผมด้วยนะครับว่าผมตกปลาประมาณนี้อยู่แถวจังหวัดนี้อะไรนะครับส่วนเรื่องของหมายตกปลานะครับ บางรุ่นนะครับมันก็จะ มีทำให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมต้องแจ้งด้วยนะครับขอฝากช่องทางติดตามกับผมด้วยนะครับ ไลน์ครับ dawutk20a สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ ซึ่งนะครับบางท่านที่มาเพิ่งมารู้จักผมเองก็ตาม ผมเลยต้องทำเป็นเครดิตไว้นะครับว่ามีการส่งของจริงตามเวลาที่กำหนดนะครับถึงแม้ผมจะเก็บเงินก่อน โดยแบบไม่มีการเก็บปลายทางก็ตามแต่ล้วนแล้วนะครับจากข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้ผู้ที่สนใจมั่นใจในตัวผมนะครับซึ่งผมไม่มี ลูกค้านะครับผมยังทำคนเดียวอยู่ในการให้ข้อมูลเองตอบเองออกทดสอบเองแต่มีบริษัทใหญ่ ที่นำเข้ามาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการช่วยผมในการส่งของอะไรก็ตามเพราะว่าผมคนเดียวไม่ทันแน่นอนนะครับ ซึ่งแบรนด์ไหนอะไรยังไงเหล่านั้นผมไม่ขอเทียบออกสื่อแต่เมื่อท่านสนใจต้องการข้อมูลแบบเชิงลึกสามารถทักข้อความส่วนตัวทาง Facebook ก็ได้ทาง LINE ก็ได้หรือโทรมาก็ได้เบอร์โทรผมนะครับ 0844413506 จะเปิดเวลา 7 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะครับหลังจากนั้นผมขออนุญาตปิดเบอร์ดังกล่าวนะครับ นี่ครับเป็นข้อมูลที่ผมเก็บมานะครับในช่วงประมาณต้นปีถึงกลางปีนี้นะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจเป็นเรือประมงพื้นบ้านที่ต้องการหาหมึกหากุ้งรุ่นไหนเหมาะนะครับหรือรุ่นมีอยู่แล้วต้องการเปลี่ยนหัว sounder ให้แรงหรือตอนนี้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับในการจับปลารู้เลยว่าปลาสนใจเหยื่อไหมปลาเฉยต่อเหยื่อไหมมันก็สามารถเห็นได้ลักษณะ action เหยื่อที่ลงไปในน้ำก็สามารถเห็นได้นะครับ ซึ่งข้อมูลในแต่ละวันผมก็จะลงไปมากนิดนึงนะแต่ตอนนี้พยายามเพราะว่าได้รับการชี้แนะจากพวกท่านก็ตามนะครับว่าลงข้อมูลไปมันมากเกินบางทีที่เข้ามาติดตามมันดูเยอะวุ่นวายทีนี้ผมพยายามจะลงข้อมูลในหน้าเฟซหลักให้ไม่มากในต่อวันนะอาจจะเป็นสักโพสต์2โพสต์ในแต่ละวันนะครับผมจะหลีกเพื่อจะได้ให้มาดูข้อมูลในแต่ละรุ่นที่ผมลงไปนะครับส่วนตอนนี้ก็มีพวกราคาโปรมาหลากหลายนะครับเดี๋ยวอาจจะคุยกันหลังไมค์อีกทีนึง โดยเฉพาะรุ่นของภาษาอังกฤษและตรงนี้อย่าได้ห่วงนะครับเพราะว่าผมทำข้อมูลไว้ค่อนข้างจะหลากหลายในระดับหนึ่งนะครับ มีเดิมๆอยู่แล้วอยากแรงกว่าเดิม ผมมีหัวสัญญาณหลากหลายหัวให้ท่านเลือกใช้นะครับ นี่เป็นแค่ข้อมูลของผมนะครับซึ่งผมต้องมาขอบคุณทุกท่านตลอดเวลานะครับว่าถ้าเกิดไม่มีพวกท่าน ก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับต้องการข้อมูลรุ่นไหนใช้หาปลาหาหมึกหากุ้งแบบไหนก็ตามสอบถามผมเพิ่มเติมนะครับทักมาทาง Facebook พิมพ์บังวุดภูเก็ตเว้นวรรค GPS ตกปลาให้เลือก หน้าโปรไฟล์เป็นรูปผู้ชายใส่เสื้อกามินแล้วก็กุมหัว sounder ทองเหลืองอยู่หรือไลน์พิมพ์ dawutk K20E นะครับแล้วก็แจ้งความต้องการที่จะใช้นะครับแจ้งผมมาอีกทีนึง ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบังวุดภูเก็ต